ส่วนคู่นี้ก็หวานจนน่าอิจฉาเลยนะคะสำหรับหนุ่มแดนวรเวชค่ะที่ล่าสุดนะคะได้ควงหวานใจอย่างสาวแพทตี้อังศุมาลินไปฉลองวันเกิดก็มีการอวดโมเมนต์หวานๆผ่านทาง IG ที่บอกเลยว่าคนโสดเห็นตายเรียบค่ะ เป็นคู่รักที่หวานไม่เปลี่ยนเลยนะคะสำหรับคู่รักมาราธอนแดนวรเวชและก็สาวแพทตี้อังศุมาลินที่เขาผ่ากันมานานกว่า 12 ปีแล้วค่ะโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ก็ทำเอาคนโสดเนี่ยต้องอิจฉาตาร้อนเลยนะคะเมื่อหนุ่มแดนเนี่ยควงสาวแพตตี้ไปฉลองวันเกิดอายุครบ 31 ปีของฝ่ายหญิงพร้อมอวดโมเมนต์แล้วก็แคปชั่นแบบหวานเกินต้านเลยค่ะบอกว่าขอบคุณที่เกิดมาให้พี่ได้รักหนูนะครับพร้อมแท็กหาหวานใจด้วยนะคะก็จะเขียนข้อความต่ออีกว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่รู้แต่วันนี้รู้แค่ว่าพี่รักหนูมากกว่าเมื่อวานก็พอสุขสันต์วันเกิดครับที่รักงานนี้แฟนๆก็เข้าไปคอมเมนต์แซวค่ะหวานขนาดนี้แต่งเลยไหมพร้อมยังแห่ซูมมือของสาวแพตตี้ด้วยนะคะว่ามีแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังไม่มีข่าวดีค่ะแต่หวานขนาดนี้เรื่องข่าวดีคงไม่นานเกินรออย่างแน่นอน